สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องผายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ โอ้ สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
คุณจะมาไล่ผลไม้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับวันนี้มาไลฟ์ผลไม้ครับ
ทำไมงามโชคบ่
<laughs> ให้งามโชค
มาไลฟ์ผลไม้ให้กับตัวเองครับ
<laughs> เอาให้กับตัวเอง
ครับไม่มีอะไรมากมาย
วันนี้เรามาเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปอยู่
วันนี้มา มามามาแวะมาหาโอเล่ครับวันนี้
ไปมาเยี่ยม
กับบักหลางาม ก็แวะมาดูมาไอชมช้างตกเผือกโอ้ตกมันนะ
อ่า
เดี๋ยวไปดู ดูมุมนี้ครับดูมุมนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียงลำดับก่อน ดูอะละก่อน โอ
อะไร
้
อะไรมันโตแล้วตัวนี้
เอออะไร อะไรเล็ก
อะละ ฮะนักเลงมาละ
เออ เออ เองงานไปกินหญ้าเลยงาม
อืม
โตดิ
กินอ้อย กินอ้อย เออนะบุญกระตวมจูไหนอะ
อืม โตฮะ
โอ
คุณในรถ้บ้อง
ครับก่อน
ในรถครับ
ครับ
ครับย่อง
เฮ้
ยืด
โห ครับเหมือนคนขี้เกียจเลยวะ
เฮ้ยโจ
ที่คานเนาะ
อะไรทำไมเหมือน้งานน้อยฉลา
โอ
อะไร
อะไรเหมือนเหมือนตัว
อะไรเป็นกระเทยค่ะ
เหมือนเหมือนผู้หญิงเลยเนี่ยเนาะดูนะดูตัว
เอออะไรเป็นกระเท ย
อ้วนๆป้อมๆอ่า เหมือนช้างพังเลย
กินไปลูกกินไป
นี่เหมือน
เป็นช้างกระเทยแล้วเหรอ
อันนี้เหมือนเหมือนโอเล่ตอนเด็กนี่
กระเท ย
เห็นนะ
เออ
จำได้บ่
เออทำไมจำไม่ได้เนาะอยู่ด้วยกันตั้งนาน
ไปเหรอ
ต่อไปเหมือนโอเล่ตอนเด็ก
โอ้
อืมโอเล่มันอย่างนี้แหละ
เหรอ
หูมันก็เหมือนกันอย่างเงี้ยเลย
เขาซื้อมาตั้งแต่เด็กๆเลยบ่
เออไปโตมาแต่เกตอะไรเนาะ
อืม
ฮะโอเล่ซื้อมาตอนกี่ปี
ห้าปีบุ
ระยะนั่นแหละอ้าว
ประมาณห้าปี
มันตุดตุ้
อ่าแล้ว
ปุ๊ปุ๊อยู่
โอ้แสดงว่าหลานนี่เหมือน
เออ
ประมาณโตแต่เกต
พ่อ
อืมเหมือนกัน
อืม
ไม่ผิดเลยหูเหมือนกันกับโอเล่เลยหน้าตาเหมือนกัน
โอ้เหมือนพ่อเลยโอ้ โอ้แต่ทำไมคุณพ่อ
เข้าไม่ได้
กลิ่นฉุนมากเลย
กลิ่นเราแบบเตะจมูกเลยนะ
แล้วกินน้ำยังไงท่อบ่
ที่เดทำ
อ๋อ กินน้ำถัง อ่ะ
ทั้งทั้งเราต้องปักหมุดไว้ด้วยไหมนี่
ฮะ
ปักหมุดไว้ด้วยหรือเปล่า
ปักหมุดแบบไหน
ปักหมด
ปักหมุดก็คือจะให้โยกได้ไง
ปักข้างล่างนะอ๋อ
ปักนะฮอกฮอกกี้แต่ฮอกกี้แบบเลอะบืนเลย
ท่อท่อนั่นนะ
เออท่อเลอะบืนเลยกู
อ๋อ
เออ
ตายบ่แน่เออไอ้ช่วยกู พอไปน้อง จะ อันนี้น้ำโอ่งยังไงทำความสะอาดมา
ทำความสะอาดอ๋อเปลี่ยนน้ำ
โอ้
เปลี่ยนไม่ได้
อ๋อไม่ต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
เรียนวัฒนบืน ทำมันเนาะ
ไม่เป็นไรแล้ว
อ่า
เทไอ้เลือกเลย
เหรอ
เอาไปห้อยยะ
ไม่กิน ตอนนี้ตกมากี่เดือนแล้ว สองเดือน ตกก่อนพ่อเสกหรือหลังพ่อเสก
ดูสีกันนี่แหละ
เนาะรุ่น
ไล่ไล่
รุ่นราวคราวเดียวกัน ตอนนี้คือเข้าไม่ได้แล้วใช่ไหม ตอนนี้คือเข้าไม่ได้แล้วนะ ดู
ลืมลืมลืม
ตอนตอนเดือนแรกเข้าทำความสะอาด ได้ทุกวัน
อืม
เดือนสิบโมงทุกวัน
โอ้ตอนนี้ก็คือลมแรงหน่อยนะคะบรรยากาศดีมากเลย
เอ๊ะปกติเขานอนกลางวันไหนแม่ลูกเขานะ
นะ อ๋อ แม่ลูกนี้ปกตินอนกลางวันค่ะว่า
บรรยากาศดีครับร่ม
บรรยากาศดีเพราะว่าเย็นสบายอยู่ริมทุ่ง นี่
เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บให้ดูก่อนนะ
เอาเข้าไปเลย จับงาให้ดูเลยเก็บขี้ออกมาพร้อม
ถึงยัง
จับไม่ถึง
ดำนายัง
ถึงยัง
ถึงอะไรนะถึงตูดแมวนะ
งานอ่ะ
ไม่ถึงคนละมุม
เขาดำนาบ่
ใช่เออ อยู่ที่วัด อ่าจับมุมนี้เนี่ยต้องจับมุมนี้ เอา โอ้ไปเป็นกิโลเลยนุ่น
เอา จับงานมันก็ต้องอยู่ใกล้หน่อย
พออ้าวจับเลยเออเข้าไปอีกเออถึงแล้วถึงปลายงาพอดีเลยโอ้โห
เออ
เข้าไปอีกเข้าไปอีก ไม่ เดินหน้าเดินหน้า โอ้ตูดมันแล้วนั่น
ได้ยัง เอานี่วะ ได้ยัง
ไม่ได้ไม่ได้อ่านี่มุมกล้องให้อ่ารูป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 
รูปงา
อืมโอ้อุ้ย
โอ้โหเด็กครับรูปงาเป็นอย่างนี้แหละครับไม่เอาแล้ว
โอ้ยรูปงารูปงาเราโดนเลย
ไม่เอาแล้ว
อันนี้แค่งานนะผม
ตกใจเลย เออ
นี่รูปงาแล้วครับตกใจหมดเลย แค่รูปงานะครับเมื่อกี้ตก้ใจยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บขี้เลย
โอ
โอ
โอ้ดู
้
ดูหลักฐานข้างบน หลังคานะคะดู มีช่องระบายอากาศด้วยนุ่น
เมื่อกี้แค่รูปงานะครับ
โอ้ย เขาจะตกใจจริงๆเลยเดี๋ยวโทรศัพท์ไม่ตก
เอา เมื่อกี้รูปงาเสร็จแล้วนะครับก็
อืมรูปงาก็จะเก็บขี้ขนาดไหนนี่
ก็รอรอให้เผลอครับรอให้เผลอก่อน
รอให้เขาซื้อก่อนนู้นเดี๋ยวเราเราต้องถอยออกมาอีกแล้วอันตรายอันตราย
ครับ ฮะถอยเข้าไปอีก
ถอยออกมา
นึกว่าถอยเข้าไปอีก โอ้
ไม่ไหวไม่ไหว
ทำ
ไม่ไหวเลย
โอ้
ประกันหรือยัง
โห
ประกันมีเยอะอยู่ครับไม่เป็นไร
กันมีเยอะบอก
เออ
อืม ประกันนี้ไม่ไม่มีปัญหาครับประกัน
อืม
พอได้อยู่ได้ใช้อยู่ คนไปนะก็ไม่ได้ใช้
อ่า
ครับอยู่อยู่
คนอยู่ได้ใช้
ได้ใช้ครับ
ไปกิน
อ่าอย่าลืมกันนะไอ้หนุ่ม
เออ
เดี๋ยวได้มาจัดการอีกนะ
เดี๋ยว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 
<laughs>
ลืมไปสอนแล้วเหรอ
เขานิ่งนิ่งฟังอยู่นะ
นิ่งไม่ธรรมดาได้นี่
เอ๊ะ
อืม เนาะแต่ว่า
หอยพี่
นิสัยแต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะคะพ่อเสกนี่เรามายืนแบบนี้คือไม่ทำอะไร
อืม
อืมไม่ไม่ไม่โดดใส่ไม่โยนของใส่ แต่ถ้าเวลาไปเก็บขี้ อ่าก็เออจะเป็นอีกเชือกหนึ่งแต่ถ้าไม่เก็บขี้อยู่แบบนี้ไม่เป็นไร แต่อันนี้โอ้โห อยู่ข้างๆก็โดนแล้วนะคะ
โอ้ช้างราคา แปดแสน
อืม
สั่งแล้วนะไปเซน
แต่แสนเจ็ดส่งถึงบ้านนะครับ นิสัยดีเพศเมีย
อืม
เอ๊ะผมให้ดู
มาดูหลาดีกว่านะดูกินหญ้าเก่งมากเลย
กดแม่ไหม
เขาแล้ว
อืมเอาก็หมดแล้ว
งาน้อยๆกำลังจะออก
ถ้าพูดแบบ
อากิแน่บน
อ้อมๆเลยก็ขนาย
อืม
ขนายน้อย
ขนายน้อยเพราะว่านี่
ครบสามปีแล้ว
เหมือนเหมือนช้างสาวมากเลยเหมือนช้างพัง ดูรูปร่างลักษณะ โอ้ โชว์โชว์
เป็นโรงงานที่อะไรวะ
วันนี้ก็เรา พอดีมีภารกิจมาจากนานนะคะก็เลย อ่าวิ่งผ่านนะคะก็เลยได้แวะมาเยี่ยมครอบครัว พลายโอเล่นะคะและน้องงามโชค โอ้โหดูกินหญ้า
โอ้คุณเนาะ
อร่อยมากกินหญ้าอร่อยมาก อยู่ที่ไหน
ประมาณดู
หึ
ด้วย
ตัวเป็นมากเนาะ
โอ้ ทั้งกินทั้งโยนเล่นนะคะทั้งกินทั้งโยนเล่น
ทำรุ่น ทำเป็นกัน
เราก็มานานพอสมควรแล้วนะครับ เนี่ยก็จะขอลากลับบ้านก่อนนะครับอยู่นานไม่ได้
ไม่มี
อืม
ต้องไป
ของฝากนะ
ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็แค่แวะมาเยี่ยมอาลาครับ
อ่า
แม่วัฒนาแล้วก็
โอ้ย
โอเล่
พอเล่ครับพอเล่
เยี่ยมใกล้ก็ไม่ได้
อืม
ยังไงนะ
ว่าจะไปช่วยเก็บทำความสะอาดก็เมื่อกี้แค่จับงาก็ตกใจแล้วนะครับคนถ่ายนะครับ
อืม คนถ่ายตกใจจนเกือบจะโยนกล่องทิ้งแล้ว
ครับจะจะโยนกล้องหนีแล้วนะครับ ก็เลย ว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาช่วยทำความสะอาดใหม่ก็แล้วกันนะครับหลังจากหายตกมันก่อนค่อยมานะ
อืม อืม
<laughs> มาตอนนี้ไม่ได้นะครับ มาตอนนี้รู้สึกว่า
เดี๋ยวเมียจะได้ประกันเร็ววะ
อืมเดี๋ยวเมียเขาบอกว่าไปเถอะครับไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะเราไอ้ตัว
เออ ประกันก็มีแล้วบ่
อืมกันก็มีแล้ว
อืม
ฮะยังไงก็ฝากด้วยเด้อ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมือง
ยังไม่ถึงเวลาเลย
อ้าว
<laughs> ฝากเร็วไม่เต็มคลิปเลยนี่
โอ้ยตายแล้วครับ
อืม
ว่าจะฝากแล้วก็ฝากไม่ได้ครับ
ฝากแล้วฝากไม่ได้
ไปละกลับบ้านก่อน
ครับอะ
เออโอ้โห
ครับว่า
เฮ้ย
ไม่ได้กลัวครับอะไร
ตัวเออ ใจใจ ไงกี้ระบูดเนาะ อันลุงวิหานะจิช่วยตัดตอนเนาะอาจจะเปิดนั่นจะเปิดเรืออันเล่เนาะ
มา
เนาะเราระบูดเขาช่วยให้ระบูด
อืมกลับมาบื้นมันเลย
ให้เขา
ครับเนี่ยครับเนี่ย
ตอนตอนนะจู
เอามีกล้วยอย่างงี้ครับไหม
ครับ
<laughs> ขอเสียงครับ
ครับ
เนี่ย
ครับ อ้าว
เออ
ไม่เอาเลยเล่นตัว
อืม
โอ้โห
เล่นตัวหลา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วเออเออ
เออของ
เออ
เอ๊ะ
เจอเนาะ
เออโอ
อันนี้มาเร็วมาเร็ว
้
เรียนเจอเนาะ
ไม่สนเลยทีนี้เอานั่น
เออ
เออคอไหลเลย
เออ อดกินเลยทีนี้
เออเออ
ครับเลย
บ้า เล่นตัวบ่สโต ไม่โง่นะ
อืม เป็นบัวเนี่ยหน่อย
เอ๊ะ เราแค่นี้กันซิโดก็ได้เจียงกันเจียงโผล่
อืม ครบเซตใช่ไหมหนึ่งครอบครัวคือมีทุกอย่างอะ
หนึ่งครอบครัวมีทุกอย่าง
มีทุกสายพันธุ์ด้วย
บ้านบ้านนี้มีทั้งช้างงา
มีมีงา มีเพศเมีย แล้วก็มีซีโด
อืม
อืม
อืมครบ
เขาว่าครบนะครับ
ครบองค์ประชุม
องค์ประชุม
ครบองค์ประกอบเออเออ
พอดีเขามี
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ถ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบครับ
อืม
อืม
เออเออเออ
โอเค ช่วยกัน
โอ้ไม่ได้กลัวควานใหญ่นะนี่ เออเออนั่น
อืม เอ้ย
เออ
พอจะมากระบวนนาย
โอ้ โอ
ปานไหนไม่รู้แหละโอ้
้ ควานไหนไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้แหละ
หลังเนี่ยเหมือนโอลี่เลยหลังอ่ะ
ว่า
อืม
โอ้ตรงนั้นนั่น
ไอ้รู้ไอ้อันวางจะเกงไอ้เลยอะไรเลย
อืมอะไรกันเลย
ไอ้ยิงโลคุยจะเกงไอ้นะ
จะดึงควานเข้าไปนะครับเอาเอา มามาเฮ้ย เฮ้ยเห็นช้างเขาจะเห็นไหมเห็นไหม
ลีลาเยอะครับลีลาเยอะ
เวลาเยอะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ
โอ้โผล่พื้นเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ดีครับคุณเมีย
อืมโน่นนะโอเล่โอโอเล่ <laughs> งามโชค
โอ้ไม่น่าจับจะแต่
อือ
อย่างเฮ้อ